สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC อ่ะ ต่ออีกคลิปครับพี่น้องครับ ตอนนี้เวลา 2 โมงเช้า 2 โมง
เลยว่าเอาเช็คก็เช็คตัวแต่ว่า
2 โมงกว่าๆ
เช็คแล้วให้ซ้ำนั่นอยู่ซั่นดอกบ่แต่ว่าเพิ่นว่าใช้เสียงอันซ้ำมอนิเตอร์นี่ซั่นดอก ว่าน่าจะอ้อมหมดคนน่าจะ
สิบ่ดังว่าแอบแอบ
ฮะ ก็ บ่รู้
บ่ให้เปิดแรงบ่
ก็บ่แฮงว่าซั่นก็ต้องฝากบอก
โอ้ยตายแล้ว
FC แฟนคลับนำว่า เอาให้ม่วนอยู่ในพื้นที่เรา
วันนี้ใครจัด
นะเป็น
นี่ผู้ใด
ทีมงานของตลาดเขานี่แหละแต่ว่าตัดงานมาจากป่าช่วย
ของตลาดเขา
ตัดงานมาจากป่าช่วย
ความสังกะสีรัดเสียงไว้ก็ได้ตั่ว
ฮะ
ให้ไปตามสีให้มันโค้งมาหน้าเวที
ก็เลยว่าใส่กำลังเบาที่สุด
โอ้ย
กำลังประสานหา
สวัสดีครับพี่น้องว่าส่ำนี้บ่
เนี่ย
แฟนคลับ FC โอ้ยมื้อนี้ม่วนหลาย
บ่พอบ่
ก็สิบอก FC
<coughs>
เสียงสิมันบ่พอ
แฟนคลับดอกว่ามื้อนี้เอาเป็นว่าเราม่วนอยู่ในกลุ่มเราเราบ่ต้องให้ผู้อื่นทางนอกม่วนนำเราจั่งซี้แหม ขวมทางไปพู้นบ่ต้องได้ยินเราก็เล่นตึงตึง
สังกะสีรัดไว้ยันไป
พี่น้องมาหลายๆขอบ่หลายครับมื้อนี้ขอ10,000คนครับ
เออ
ของร้านนี้ขอ10,000คน
ขอหมื่นคนบ่
แม่นเกินกว่าหั้นให้เข้าฟรีครับ
โอ้ ติ
ทางผู้จัดว่าเด้
ถ้าเมื่อเกินหมื่นคือให้เขาฟรี
ถ้าเกิน 10,000คน 11,000 คนนี่เข้าฟรีมาเลย
เออ
สนามนี้กว้างครับสนามนี้กว้างหม้องจอดรถจอดลาหม้องไปหม้องมาสะดวกสบายครับ
โอ้ยเขาเจ้าสิบ่ ผู้สิท่าเขาฟรีสิบ่มาบัดสุดท้าย ฮอดหมื่นไปแล้วมาส่องเบิ่งก็ถอยไปมัน
ก็นั่งท่านั่งท่าสับลาบอยู่หั่นน่ะ
สุดท้ายก็บ่เปิด บ่เปิดฟรี
<laughs> มาส่องเบิ่งฮอดหมื่นแล้วเป็นโอ้บ่ทันฮอดโอ้ถอยไปนะ
คนที่ 11,001คนเข้าฟรี
เอาแม่ยังเฮ็ดหยังกันนั่น
สนามนี้ขอ10,000คน
นี่นะ
แม่น คนที่11,000นี่เข้าฟรี
<laughs>
เอาเฮ็ดละเฮ็ดหยังก่อน
มันคือไหว้งามแท้
มาแต่ซ้ายเป็นหมื่นคน
มาหมดจังหวัดระยองนี่
เบิดจังหวัดระยองนี่แหละ
คืนนี่คือแต่เมื่อคืนก็ยังว่า ได้ละ5-6,000นะเมื่อคืนนี่
ร้านแจกก็ดอก
ล้านอยู่ดอกบัตรละ200พุ่นเนาะ
แม่นๆ ปกตินะว่ามันสังกะสีแตกเดะ ฮึ มาดูบ่ฮึ
เอ๊ะ
ตอนมื้อคืนก็ถือว่าไคอยู่
บ่น่าลาดอก
บ่น่าล่ะ
โอ้สองเท่านั้น
พ่อใหญ่ไปเอาอิหยังลง
ฮะ
สาดเอาปีเฮาลง
เอ๊ะ นอนเปหรือนอนตาก
เปก็ได้สาดก็ได้
หม้องนี้เป็นที่ของผู้อีกผู้หนึ่งดีเนาะ เขาเจ้าค่อยไล่ออกมา
แม่นได้ยินเสียเสียเอียดว่าเขาให้ล้ำเข้าไป
เป็นที่ของผู้หนึ่งเดะเขาเจ้าแบ่งกันมั้ง
ที่หยังคือสิจั่งซั้น
เอาเขาเจ้าแบ่งกัน จากนี้ลงไปหาป่านั่นแหม
จัก
เป็นที่ของผู้หนึ่งแหม หม้องการเกษตรนั่นแหม
คนละที่ละ
หึ
คนละที่ละเจ้า
คนละเจ้าเขาเจ้าแบ่งกัน
บ่หั้นมันเป็นคลองเป็นป่าซื่อๆเออ
โอ้ยเป็นทิวป่าซื่อดอก เป็นทิวป่า ห้องน้ำโอ้ย วานพระราชวังห้องน้ำ
ไปทางใด
<laughs> 5 บาทตลอดแนวนั่นทางหน้าให้บ่นั่นนั่น
ไข้แล้วเด้
อืม
มันเขาได้แล้วเด้ ก็บ่รู้มันสิตั้งเป็น มันสิเป็นท้องอืดดันเนี่ยมันสิมาคาอยู่
แน่นขึ้นแน่นขึ้น
อืดเฟ้อเรอเปรี้ยว
นี่แล้วก็แสบหูก
มีลูกบ่จัก
กรดไหลย้อน
บอกบ่ถูกแล้ว
มีลูกบ่จัก
มัน
อืม
ลมดันตัวบัดนี้
โอ้
ลูกมีลูกบ่จัก
ใส่ห้องน้ำหม้องใดก็เฒ่า
มีบักคัก
นั่น
พูนอยู่ข้างรถบัสนั่นๆๆของผู้หญิงของผู้ชายอู้
นั่นนั่นข้างรถบัสนั่นเราเหลียวเห็น แม่นตัวหนังสือแดงๆอยู่นั่น
สบายดี
หลายห้องติเฒ่า
หลาย
อืม
อัน เป็นมันเป็นแน่นแล้วแม่นบ่มันก็แสบบักหูกมา4-5มื้อพู้นเดะ
อืม
เป็นลมดัน
เป็นแสบบักหูกมา4-5มื้อเป็นแสบออกร้อน
อ้าวอะไรคือแสบบ่ฮู้อะ
มันออกร้อนคอหูคอ
อ๋อฮ้อนคออ๋อเป็นเราอูดๆเลยใช่ไหม <laughs>
เออมันเป็นเราอูดรูดอูดรูดมันก็เลยแสบออกร้อน
เออ <laughs> ต้องรีบๆไปหาหมอนั่น
มันรีบไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเซาแล้ว
มันรีบไม่ได้ มันเซาแล้วเสียดายเงินซื้อยากินก็หาย
อ๋อเซาแล้วใช่ไหม อาโอเคๆ
มันไข้แน่แล้ว
แล้ว
อ๋อ
ตอนนี้มันกินข้าวได้แล้วแต่ว่ามื้อวานกินข้าวบ่ได้เลยเดะกินลงนี่มันก็สิแน่น
อาๆเออๆ อืม อืม
กินลงก็สิแน่นแต่ว่ากินแต่โจ๊กหลายบ่อุ่นท้องมีเที่ยวกินแม่นอยู่หมดมื้ออยู่นี่ล่ะ เมื่อวานนี่นะกินแต่โจ๊ก
<laughs>
ให้ว่าข้อยอีชายมาเมื่อคืนก็อั่น
เป็นแต่จ่อยอยู่เด้ล่ะเฒ่า
ฮะ
แต่จ่อยอยู่
อืม
เป็นหยัง
เป็นแต่จ่อยอยู่
เป็นแต่
แต่มันไม่
กินอะไรไม่ได้มันเป็นแต่จ่อยอยู่
แต่มันไม่อุ่นท้องนี่แหละ
<laughs>
โอ๊ยขอร้องเถอะ
เอาอีไส้มาอยู่บ่
ที่เป็น เขามาเมื่อคืนข้าวเดียวก็เลยว่ากินโจ๊กมาให้แม่ได้เด้อล่ะซั่นดอก
เอาตอนนี้เวทีเรากำลังลงแล้วครับพี่น้องครับ ลงแล้วลงแล้วหาหม้องหาบ่อนได้แล้วโยนไข่แตกแล้ววันเถาะ <coughs>
เราแค่ผ่านมาเจอกัน คุณไม่ได้อยู่ในเกมของผมตั้งแต่แรก
คุณไม่ให้ผมเอาเองอะ
หมอ คุณไม่ได้อยู่ในเกมของผมตั้งแต่แรก
โอ๊ย <chuckles> โพดโพแท้วะ
โอเวอร์
เด้ย <laughs>
ก็เมา
เอาพี่น้อง แฟนคลับ FC ชาวระยองครับพี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจมื้อแลงนี้เด้อ อยู่ตรงข้ามกับแมคโครครับพี่น้องครับ มาม่วนนำกันมื้อนี้ มาเจ้ามายาวลำเพลินนำกันครับพี่น้องครับ ตอนนี้เวทีเรากำลังลงแล้ว ตั้งหลักปักฐานแล้ว เป็นสัญลักษณ์บอกว่าเล่นแน่นอนมื้อนี้ พ้อพี่พ้อน้องแน่นอนมื้อแลง
เฮ้ยวันนี้ หุ่นหน่อยเนาะ หุ่นขาป้อมขาป้อมไปแล้ว
เอิ้น FC เจ้าของมาเลย
อ่อนผมเอิ้นบ่เป็นครับ
ติ <laughs> อันแสนกว้างไกล เอาหมอลำมาท่านเล่นผู้ใดท่านได้มีเหี่ยวไว้สิแหม โอ้
มึงจะออกไปแล้วเจ๊มึงออกไปนะ โอ้ยบอกนะ มึงออกไปยังก็ มึงออกไปยังก็
มื้อนี้สถานที่มาตรฐานครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย กว้างขวางดี โอ้ย เห็นทางบ่น้อเนาะ <laughs> เป็นตาฮอดฮ่มบ่ลูกสาว เป็นตาย่างฮอดฮ่มนำเขาบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ย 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 <laughs> น้องแบมครับพี่น้องครับ นอนหัวกะตื่นบ่ สวงสเวงเล่นบ่ ไปหาหม่องอยู่หม่องเซา พอตื่นโดนแล้ว อาบน้ำแล้วเรียบร้อย แม่น ห้องน้ำดีดี
ห้องน้ำนี่บ่พ่อ
แม่นนั่น ห้องน้ำว่ามัน โอ้ย ว่ามันขึ้นสวรรค์ว่ะ ดีหลาย พากันนอนอยู่ไสนอน
ใต้รถค่ะ
เต้
ใต้รถ
อ๋อ ไป ไป เอา โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับ มาขึ้นขอบพระคุณทาง FC บ้านฮักพ่อพญาเด้อนะครับ ที่ให้กำลังใจครับพี่น้องครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย เป็นเศรษฐีหมื่นล้านพันล้านครับพี่น้องครับ พันล้านหมื่นล้านนะ พ้อกันคลิปหน้าครับ